ก็หลงหลงมึนๆกันอยู่นิดนึงนะคะ กับการจะไป subway ของ สนามบินนะคะ
รู้สึกยังไงบ้าง
อากาศเย็นๆค่ะ
อ่าฮะ
ก็มีให้เลือกไปอยู่สองแบบนะคะ ว่าจะไปเป็นแบบยังไงอะ ไปรถบัสหรือว่าจะไป พี่วินบอกว่าเอาแนวไหนแนวหนึ่งนะ
อ่าอ่าอ่า
เนาะ
นานี้
นอนนะ ก็จะมีสองแบบนะคะ ก็มีรถบัสหรือว่า
หลบให้เขาหน่อย
มีรถบัสหรือว่าไปรถไฟนะคะ เราก็เลือกวันแรกกระเป๋าเราไม่หนักเนาะเราก็เลือกไปแบบว่าของ subway นะคะ subway สี่พัน วอนนะคะ ก็เอาสี่คูณประมาณสามสิบนะคะ
ต้องเดินด้วยนะ
จะต้องเดินนะคะ
เดินหาโรงแรม
แล้วก็เปลี่ยนสถานีประมาณสองสถานีนะคะ แล้วก็จะไปที่ Seoul Station แล้วก็ไป
และคนก็จะเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วดูสัมภาระของเรานะคะ เยอะมาก แต่ไม่เป็นไรวันแรกเรายังมีแรงอยู่นะคะ เราก็จะค่อยๆไป